สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว มารีวิวคู่พระคู่นางนะคะ คู่พระคู่นางต้องก็ซื้อมาจาก แถวแถวบางแคค่ะซีคอนนะคะเขาจัดงานนะคะ นี่ค่ะคู่พระคู่นางซื้อมานะคะ ชิ้นละ 50 บาทค่ะ คู่นางนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะทุกคน สวยงามวิจิตรอลังการมากเลยนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ใบหน้าสวยงามค่ะนุ่งห่มด้วย ชุดที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้นะคะ แล้วก็ติดกับไม้ค่ะ มีตัวเชิดอยู่ด้านข้างค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปหน้าที่หันไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามฉีกยิ้ม ปากแดง คิ้วดำตากลมโต ลักษณะเหมือนทาง ภาคใต้นะคะ ชุดก็จะเป็นชุด เป็นเอกลักษณ์ในทางภาคใต้นะคะ ชุดสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือคู่นางนะคะที่ได้รีวิว มาดูตัวละครคู่พระนะคะว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร นี่ค่ะหน้าก็ชัดเจนนะคะ มีมงกุฎถือมีดดาบด้วยค่ะ ประดับประดาด้วยมงกุฎนะคะ นี่ค่ะ ตากลมโตคิ้วดกดำนี่ค่ะ ชุดก็เป็นเอกลักษณ์เป็นกางเกงนะคะ มีรองเท้า ลักษณะเฉพาะถิ่นนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพลิกดูด้านหลังกันค่ะทุกคน นี่ค่ะก็ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นเช่นเดิมนะคะ เหมือนอีกด้านหนึ่งนะคะ คู่พระนะคะ ทางคนขายก็ได้แจ้งมาว่าชื่อว่าคู่พระคู่นาง ถ้าท่านใด รู้จักชื่อจริงๆที่แท้จริงแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกช่องเที่ยวกินรีวิว ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกของชีวิตเช่นกันค่ะ ต้องก็มารีวิวให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นของที่หายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีใครทำแล้วค่ะ ต้องเห็นต้องก็ซื้อมาเลยค่ะ ชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นเลยค่ะ มาดูสอง คนนะคะ พร้อมกันคู่พระคู่นางค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ คู่พระคู่นางนะคะ สมกันจริงๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ คู่นางก็มีมงกุฎเช่นกันค่ะทุกคน ลักษณะนี่โดยเฉพาะทางใต้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้สะสมนะคะ เป็นมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้สะสมของที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หากถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ